สวัสดีครับครับอาหารทานกันดีกว่าครับวันนี้จะ ผัด นะครับเป็นมักกะโรนีอีกชนิดหนึ่งนะครับฟาซิเล่นะครับฟาซิเล่ เป็น นะครับเดี๋ยวอันดับแรกต้มนะครับฟาซิเล่ก็จะเป็น หนึ่งใน มักกะโรนีนะครับแต่ว่าเขาจะเป็นลูก โบ สันก็สวยทีเดียวนะครับ อันดับแรกก็ต้มก่อนนะครับ หมดเลยแล้วกันนานๆกินที ต้มในน้ำเนี่ยแหละครับ จะใช้เวลาประมาณแปดนาทีนะครับอย่าให้นานกว่านี้นะครับเพราะเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปผัดอีกผัดกับไก่นะครับ เพราะว่าตอนผัดนั้นก็จะทำให้ใส่มันขอคิดครับ สีสันจะได้สวย ตอนผัดนั้นก็จะโดนความร้อนด้วยนะครับใส่เกลือป่นลงไปนิดนึง เกลือเม็ด ต้มให้เขาสุกนะครับ วิธีดูเดี๋ยวเราก็จะทำเอามาดูเนื้อจนกว่าจะนิ่มใช้เวลาแปดนาทีนะครับขั้นตอนนี้ส่วนผสมวันนี้ก็จะมีเนี่ยครับหอมหัวใหญ่มะเขือเทศต้นหอมนะครับ กระเทียมสับมีเนยมี เคชชัพครับซอสมะเขือเทศ แล้วก็แน่นอนครับต้องมีน้ำมันมะกอกที่ใช้ผัดเดี๋ยวเรามาดูครับรอเขาเดือดแป๊บนึง ครับตอนนี้เจ็ดนาทีเสร็จเสร็จและเกือบแปดนาทีครับ สีสันเขาเปลี่ยนแล้วนะครับจากเมื่อกี้นี้แป้งที่ยังเป็นสีเข้มๆ วิธีการทดลองทดสอบนะครับว่าได้ที่หรือยังสุกหรือยังนิ่มไหม นี่ครับใช้ช้อนลองไปกดเบาๆดูก็ได้ครับ เริ่มแล้วนะครับ สามสิบวินาทีก็ใช้ได้ เดี๋ยวเราจะเอาเข้ามาน็อกน้ำเย็น น้ำอุณหภูมิห้องนะครับ อุณหภูมิห้องนี่แหละ วางไปนะครับแก๊สนะครับ ผมก็จะลงไป เพราะเดี๋ยวเราต้องไปผัดอีกนะครับไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม นาทีนะครับ เดี๋ยวเขาจะสุกและนิ่มเกิน ไม่ได้ texture อรรถรสในการเคี้ยวครับ เอาละครับ ให้เขาเย็นตัวสักนิดหนึ่งนะครับเราก็ไปเตรียมขั้นตอนการผัดกันครับ เอาละครับผัดกันดีกว่า ตั้งกระทะ แก๊ส ใช้ไฟปานกลางนะครับ ใส่มะละกอไป อ๋อเนย นิดหนึ่ง เราเอาหอมครับ เอาหอมเอาหอม ความหอม เสร็จแล้วก็กระเทียมสับครับ ใส่ลงไป ให้น้ำมันมะกอกกับเนยเข้ากันครับกระเทียมเริ่มส่งกลิ่นหอมนิดๆเราก็ใช้ไก่ส่วนสะโพกนะครับ จะใช้อกไก่ก็ได้นะครับ สะโพกสับไปสักหน่อย บังไว้ครับหัวบัง แล้วผัดไก่ให้สุกสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ กลิ่นเริ่มมานะครับน้ำมันมะกอก เนื้อไก่เขาก็เข้ากันอย่างนี้ครับ นี่ผมขยับขยับ เจลเต้ ที่เราลวกไว้เมื่อสักครู่นี้สักนะครับ ก็ ใส่หอมใหญ่ซอยนะหอมใหญ่ซอย เนยยังไม่ปรุงอะไรทั้งสิ้นนะครับ เอาละครับ ไข่ไก่ ไข่ไก่ ว้าว นี่คือไข่ เป็นไข่ค่อนข้างจะใหม่นะครับ ได้ อีกสักฟองอ่ะ อืมได้ไข่ไก่มา ดีจังเลยครับ ตีให้แตกครับ เสร็จแล้วก็ใส่ไข่จาน ส่วนลงไป ดัน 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 ถ้าเทฟลอนดีไปอย่างครับเราก็ไม่ติดเท่าไหร่ เสร็จแล้วผมก็เอา เดี๋ยวขอสักนิดนึงในการให้ไข่เขา แค่นี้สักนิด โอเค เอา เรา เรเรเรลง ไม่ได้ทำบ่อยๆหมดหม้อเลย ทีนี้ก็ผัดสนุกแล้วครับ จะปรุงเลยไหมได้เลย ฝาเขียวครับ จะได้ทั้งรสชาติและความหอม น้ำตาลหน่อยไหมมาเลย กระทะใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ใส่ นิดนึงนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะโดยประมาณ น้ำมันหอยครับ กลายเป็นอาหารจีนไปซะแล้ว ลองคะเนด้วยสายตาดิครับไข่ไก่น้อยไปก็จัดเพิ่มได้เลยนะครับแต่อย่าเพิ่งเดี๋ยวค่อยใส่ตอนท้าย นี่ครับเคทชับ บีบกันอย่างนี้เลยทีเดียวนะครับ ไม่มีสูตรตายตัวใดๆทั้งสิ้นนะครับตามชอบเลย เอาละครับผมก็เอาหอมใหญ่ เริ่มอลังการแล้วครับ นั่นก็หมายความว่าฝักเดียวไม่พอสิเนาะ ผัดจนกว่าเขาจะสุกแห้งดีครับ ไปเรื่อยๆ ดูจากสีแล้วจะเห็นทันทีนะครับว่า น้อยไป เราก็มาเติม ใส่เยอะๆครับอร่อย แล้วถ้าคนที่ชอบมากๆนะครับหลังจากผัดสุกแล้วใส่จานไปเพิ่มมันที่จานอะไรจานมันก็ได้เหมือนกัน กลิ่นครับตอนนี้หอมจริงๆนี่ครับปักปัก ผัดจนหอมใหญ่สุกนะครับ มะเขือเทศเริ่มที่จะ นิ่ม ขาดสีเขียวนี่นะครับขาดสีเขียวเท่านั้นเอง จะเติมสีเขียวลง ถึงตอนนี้จะดับไฟก็ได้ถ้าเอาเลยนะครับ สุกมาแล้วล่ะอย่าง เรียบร้อยครับเหมือนมักกะโรนีผัดไก่เพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนชนิดของเส้นมักกะโรนีเป็น เส้น นี้ นะเราเรียกว่า Farfalle นะครับ Farfalle มีขายตามห้างสรรพสินค้านะครับ ของพี่แก๊สนะครับ สุกหมดแล้วเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟพร้อมตุย เรียบร้อยครับ Farfalle ผัดไก่